สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจน อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ วันนี้ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรมาปิด โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกครับ พระสันหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อดิน นี่คือพระสันหลวงพ่อกวยเนื้อดินครับ เป็นพระ นี่ฮะ ค่อนข้างที่จะหายากครับ นี่ฮะ ผมจะให้ดูเนื้อนะครับ เนื้อดินเขาจะเป็นดินละเอียดนะครับ นี่ฮะ พระสัน พิมพ์ยืนครับ นี่ฮะ ตัวตัด ด้านหลังก็จะปรากฏรอยนิ้วมือนะครับ ให้เห็นพอลางๆเนี่ย เป็นพระที่ค่อนข้างสภาพใช้มาครับ ตามกาลเวลาและอายุครับ นี่นะฮะ พระสันหลวงพ่อกวย สวยเดิมๆครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบ ครับ พระสันหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่หนึ่ง มาแล้วครับ รายการที่หนึ่ง พระสันหลวงพ่อกวย ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สอง นี่เป็นสมเด็จคะแนนครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ สมเด็จคะแนน ผมจะให้ดูนะครับว่า นี่ฮะ เนื้อเขาแบบ มองตรงว่าเนื้อแบบเนี่ยเก่าจริงๆครับ สมเด็จคะแนนเนี้ย เนี่ยเป็นพระที่น่าค้นหาจริงครับ สมเด็จคะแนน องค์น่ารักดีครับ นี่ฮะ ความเก่าของเนื้อเขา ความละเอียด ความแบบแม่เป็นพระสไตล์บ้านๆจริงครับ นี่ฮะ สมเด็จคะแนนจำพิมพ์ รู้พิมพ์ รู้ที่จัดไปครับ สามร้อยห้าสิบ ครับ สมเด็จคะแนนเนื้อหาเก่าๆเงี้ยนี่ฮะ เก่าคลาสสิกจริง โอ้ นี่ฮะ สามร้อยห้าสิบ ครับ รายการที่สอง สมเด็จคะแนน รูปหล่อหลวงพ่อเงินครึ่งซีกของอาจารย์แจ๊ะนะครับ นี่ฮะ เป็นเจ้าวาดยุคหลังๆมาแล้วนะครับ นี่ฮะ ยุคไล่ๆกับหลวงพ่อเงินมาแล้วครับ นี่ฮะ เป็นครึ่งซีกของอาจารย์แจ๊ะ นี่ฮะ วัดท้ายน้ำครับผม นี่ฮะ โอ้โห แล้วเนื้อหาค่อนข้างเก่ามากเลยครับ อาจารย์แจ๊ะ นี่นะฮะ ดูนะครับ เห็นไหม มีอายุนะครับ นี่ฮะ ครึ่งซีกของอาจารย์แจ๊ะ วัดท้ายน้ำนะครับ อันนี้เอา สี่ร้อยห้าสิบ ครับ หลวงพ่อเงินครึ่งซีก หายากครับ ไม่ค่อยเจอ ต่อไปรายการที่ ที่สี่ครับ ที่สี่นี่เป็นเขาเรียกอะไรอะ พระซุ้มกอพิมพ์กลางครับ นี่ฮะ พิมพ์กลาง องค์นี้จะติดกระหนกข้างไม่ค่อย ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นพระเนื้อหาค่อนข้างเก่าครับ เนื้อดินนะฮะ ดูนะฮะ เห็นไหม จะค่อยๆไล่ให้ดูทีละช้าๆนะครับ นี่ฮะ นะครับ แล้วดูนะครับ นี่ฮะ เนื้อออกแบบ คล้ายๆมะขามเปียกหน่อยนะฮะนี่ฮะแต่เก่าคลาสสิก เอาสี่ร้อยครับผม ซุ้มกอพิมพ์กลางนะฮะนี่จัดไป สี่ร้อยบาทครับสวยเดิมๆนะครับ ต่อไป รายการที่ห้าครับ นี่คือรายการที่ห้านะครับ นี่เป็นพระ พระผงสุพรรณนะครับนี่ฮะ ไม่รู้ว่าหน้าแก่หรือหน้าหนุ่มครับ เนี่ยเห็นเก่าครับ เห็นเก่าก็เลยหยิบติดมาให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับนี่ครับ ร่องรอยการ กดของนิ้วมือนะครับนี่นิ้วมือคนโบราณ ด้านข้างนะครับดูนะฮะเห็นไหม นี่องค์นี้เก่าจริงครับ นะฮะเอาสี่ร้อยครับผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่พิมพ์กลาง นี่ฮะหน้าหนุ่มหน้าแก่อย่างงี้นี่ฮะลอง ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับนี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ ที่ห้าครับนี่ฮะพระผงสุพรรณ เนื้อดิน ต่อไปรายการที่ รายการที่หกครับ เดี๋ยวรายการที่ นี่ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ นี่นะครับ แม่เนื้อ เนื้อเก่าจริงนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ความเก่าซา นี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับความเก่าของเขานะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาใต้ฐานนะครับ นี่ฮะขี้เบ้าดำๆติดฝังอยู่ในองค์พระนะครับเขาเรียกว่าขี้เบ้าดินขี้งัวหรืออะไรนะครับ นี่ฮะตะเข็บข้างนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสวยคลาสสิก นี่ฮะ สวยงามครับนี่คือธรรมชาติของเขานะครับนี่ฮะ นะครับ นี่เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับรายการที่หกนะครับสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ทา น่าจะเป็นลงทองมานะครับนี่ทองเก่าแล้วเนื้อหาเก่าจริงครับ อันนี้ไม่ทราบปีและไม่ทราบวัดด้วยนะครับนี่ฮะ เอาเป็นว่าเก่าครับ นี่เก่าจริงครับเห็นไหม มีรูเสียบด้วยนะครับเก่า ปู่ทวดนะครับเอาสี่ร้อยครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆเนี่ยต้องจัดแล้วครับสี่ร้อยบาท รายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด ที่แปดนะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับห้าชาย นี่ฮะสภาพ องค์พระก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อหาเขาก็จะค่อนข้างที่จะเก่าๆหน่อยนะครับนี่ฮะ บึกเลยนะฮะใต้ฐานก็นี่ฮะ ใต้ฐานก็โอเคนะครับสวยแบบธรรมชาติดีฮะ นี่ครับรายการที่แปดนะครับ อ้วนตึ๊บเลยนะฮะนี่ฮะ เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับห้าชายสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ ที่เก้าครับ ที่เก้านะครับอันนี้เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ เส้นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ พี พี เอฟ ซี พิจารณาดูเอานะครับผม นี่ฮะ เนื้อหาก็ประมาณนี้ครับลอง พิจารณา นี่ฮะลองเปรียบเทียบดูนะครับ นี่ฮะเป็นพิมพ์เส้นได้ นี่ครับ ดูบนสารนะครับเห็นไหม โอ้โหเนื้อหา นี่นะครับ นี่ฮะ เส้นได้เอาสี่ร้อยบาทครับเอาเส้นได้สี่ร้อยรายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบ ที่สิบนี้ผมได้นี่ฮะ พิมพ์นิยมสภาพใช้มาหน่อยครับแต่ดูธรรมชาติเขานะครับเห็นไหม พระสภาพใช้มานะครับนี่ฮะ เนื้อจะอมเขียวครับเหลืองอมเขียว ดูนะครับ เห็นไหมครับรายการที่สิบครับเนื้อจะเหลืองอมเขียว ดูนะฮะเห็นไหม ก็ดูนะครับ โอ้เนื้อเขาดีมากเลยเนี่ย แล้วใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติเขานี่ฮะ พระสภาพใช้มาครับนี่ เห็นไหมครับล่อง นี่ฮะ นี่เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับพิมพ์นิยมนะครับดูนะฮะสภาพใช้ ตามกาลเวลาครับนี่ฮะพระต้องย่อมมีมั่งครับที่ ที่ใช้มาย่อมมีสึกมี นี่ฮะมีลื่นมั่งธรรมชาติเขานี่ครับแล้วเนื้อเขาสวยจริงสี่ร้อยห้าสิบในการที่ สิบครับผม ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด นี่เป็นพระคุณแผนครับนี่ฮะพระคุณแผนเนื้อดินนะฮะนี่เป็นเนื้อดิน พระคุณแผนเนื้อดิน น่าจะเป็น นี่ฮะบ้านกลางครับเขาเรียกว่า เนี่ยพายตัดเดี่ยวครับ ดูเนื้อหานะครับเห็นไหม เนื้อนี่เขาแห้งแก๊กเลย ดูนะฮะเห็นไหมครับ คราบความเก่าเขาได้ นี่ขออนุญาตเปิดที่เอาเอาสี่ร้อยครับนี่ฮะบ้านกลาง พายตัดเดี่ยว รายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสอง นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ พระองค์นี้จะมีร่องรอยการกระเทาะมุมตรงนี้ฮะนี่ฮะ นี่ครับ แล้วดูเนื้อหาเขานะเนื้อปึ๊กเลย นี่เห็นไหม แบบเนื้อดีมาก นี่ครับ มีร่องรอยการกระเทาะตรงนี้นะครับนี่ครับให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับนี่ฮะ แล้วเนื้อพระบอกตรงๆเลยว่าเป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังแน่นอนเลยครับ นี่ฮะสวยคลาสสิก นี่ครับ สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสาม เป็นพ่อท่านคล้ายก้นอุ นี่ฮะก้นอุ สภาพอาจจะนี่ฮะใช้มามั่งแต่ดูเนื้อนะครับนี่ฮะตามซอกอยากดงอยากย่ายฝุ่นละออง เต็มไปหมดเลยครับนี่คือ นี่ฮะ สภาพ ลองพิจารณาดูนะครับพ่อท่านคล้ายก้นอุเอาสี่ร้อยบาทครับผม รายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นะครับ นี่ฮะ สิบสี่ผม นี่ครับ ได้นี่มาครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่องค์นี้ องค์นี้สวยมากครับ นี่นะฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้สวยมาก ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับพาตาม ตามสภาพครับ และไอ้ติดสีแดงๆนี้ผมไม่แน่ใจว่า นี่ฮะเจ้าของพระเข้าไปติดอะไรมาไปทาอะไรหรือไปตกอะไรมาแน่นอนเลยครับเนี่ย แต่องค์พระนี่ครับ ตราพระอินทร์ นี่ฮะใบหน้า โอ้โหเราดูสภาพนี่ฮะใช้ นี่ครับ เห็นไหมฮะ สวยงาม สวยจริงๆครับนี่ฮะเห็นไหม เอา เอา สี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับรายการที่สิบสี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบห้า สมเด็จ นี่ฮะ ผมบอกตรงว่าสมเด็จองค์นี้เนื้อมันมากเขาเรียก อ่าเนื้อแบบ แก่น้ำมันนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่ฮะ นี่ฮะออกจากแบบน้ำมันน้ำมันหน่อยนะครับ แต่ นี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับเห็นไหม เนี่ยมวลสารเห็นไหมครับ เม็ดแดง นี่ครับ นี่ฮะ ข้างหลัง ก็จะเป็นแบบนี้นี่คือด้านหน้าเขารายการที่สิบห้าครับ สามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกอันนี้ อันนี้แพะครับแพะ แพะ ใต้ท้องแพะจะอุดด้วยข้างครับ อ่าเจ้าของพระบอกว่าเป็นของหลวงพ่ออ่ำครับ วัดเนินกระบอกนะครับนี่ฮะ จังหวัดระยองครับ เห็นไหมครับ เป็นเขา เขาควายเผือกครับ แกะ นี่ข้างแห้งๆเนี่ย นี่ฮะ ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับนี่ข้างแห้งๆดูนะฮะ นี่ฮะ เก่าคลาสสิกเลี่ยมอย่างนี้แหละดูนี่มีมีจานด้วยนะนี่ฮะ เห็นไหมนี่คือเขา เขาควายเผือกแกะเนี่ยข้างแห้งแก๊กเลยเก่าจริงๆ นี่ฮะ นี่ขออนุญาตเปิดที่เอา เอาหกร้อยบาทนะครับอันนี้ขอราคานี้นึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเขาหรือข้างเขาเนี่ย เก่าถึงยุคจริงนะครับนี่เห็นไหมเก่าจริง โอ้โห แกะ อันนี้แกะมือนะฮะนี่ฮะ อันนี้แกะเครื่องครับแกะด้วยมือศิลปะแกะมือก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เอาหกร้อยบาท นี่ฮะแพะ เขาแกะ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่เป็นนี่ฮะ พิมพ์ขี้ตานะครับ สร้อยสังวาล โอ้โห พระบอกตรงเลยนะว่า เก็บดีครับ ฝุ่นเยอะไปหน่อยครับนี่ฮะต้องปัดฝุ่น โอ้โหเราดู เนี่ย ลึกคมชัด เราดูนะครับแม่ นี่ฮะตามซอก ก้นนะฮะ สวยงามครับไส้สังวาน เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบธรรมชาติดีสวยน่ารักดีครับรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดนี่ฮะวันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับผม สิบแปดเป็นหลวงปู่สุขนะครับนี่ฮะ หลวงปู่สุขพิมพ์อ่าพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่ องค์นี้พิเศษหน่อยนะครับก็จะมีนี่ฮะการฝังตะกรุดลงไปครับ ดูนะฮะนี่ครับ เว้านะครับนี่เห็นไหม องค์พระจะเว้า ด้านหน้าครับเก่าจริงคลาสสิก นี่ฮะ มีนะครับนี่ฮะ อย่ามองข้ามนะครับมีตะกรุดด้วยนะครับนี่ฮะ เนี่ยสี่ร้อยครับหลวงปู่สุข นี่ฮะเก่าจริง โอ้เก่าแบบคลาสสิกอะพิมพ์อย่างเงี้ย เนี่ยไม่ค่อยเจอครับ แต่ว่า เนี่ย ถ้าเก๊ก็ไม่ค่อยเห็นเลยครับนี่ฮะไม่ค่อยพบเจอนะครับ นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยบัวเงี้ยถ่ายเงี้ยหาหายากมากเนี่ยเอาสี่ร้อยบาทครับเนี่ย รายการที่สิบแปดครับ โอ้น่ารัก ต่อไปรายการที่สิบเก้า สมเด็จ นี่ฮะเนื้อหาเก่า คลาสสิกนะดู ความเก่า แห้งแก๊กเลย นี่นะฮะ โอ้โห ด้านข้างครับเห็นไหมมวลสารอื้อเลย ด้านหลัง นี่แห้ง เก่าคลาสสิกเอาสี่ร้อยครับรายการที่สิบเก้านะครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบ วันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับผมมาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อ่านี่ครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมครับสวยจริงๆครับองค์นี้นี่สภาพแบบ เก็บดีครับเก็บดี นี่ฮะ ใช้ดูนะครับ นี่ครับโอ้โหดูหน้า นี่ฮะ ตรงนี้นะบอกตรงเลยว่านี่ฮะใบหน้าดูนะ ดูนะครับ นี่ครับ องค์นี้ แม่พระพิมพ์สวยจริง ดูนะครับเห็นไหมร่องรอยธรรมชาติความเก่า มาอย่างนี้เลยครับนี่ฮะใต้ฐานเขา โอ้ปึกเลยฮะใต้ฐาน นี่ฮะ สวยงามมาก องค์นี้นะต้องจัดแล้วครับนี่ฮะเห็นไหม นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับโอ้โหสวยจริง องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่แปดร้อยบาทนะครับขอราคานี้นึงครับพระองค์นี้เจ้าของเขารักมากครับแต่ก็แบ่งปันมา ให้พี่ เอฟ ซี ขออนุญาตเปิดที่แปดร้อยบาทครับ พาอย่างเงี้ยฟอร์มอย่างเงี้ย basic อย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยหาไม่เจอแล้วครับนี่ฮะ โอ้โหเราดูซอกแขน นะครับ นี่ฮะ แปดร้อยบาทราคานี้ผมบอกตรงว่าต้องจัดแล้วครับแปดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดอันนี้เป็น อ่า เหรียญเสมาหลวงพ่อทบลงยาเป็นธงชาตินะครับลงยาธงชาติ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเนื้ออัปปาก้าครับนี่ฮะ ส่องดูเหมือนคล้ายๆจะเป็นเงินเลย นี่ครับเป็นหลวงพ่อทบ น่าจะราวๆยุคต้นๆท่านนะครับนี่ลงยา นี่ฮะ เห็นไหมครับ ยาเขาเรียกลงยาเย็นครับหลวงพ่อทบนะครับ อันนี้เอา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับลองเทียบพิมพ์ดูนะครับลอง หาข้อมูลดูนะครับนี่ฮะน่าจะเป็นเนื้อ ไม่เนื้ออัปปาก้ากับเนื้อเงินครับผมก็ไม่แน่ใจครับนี่ฮะอยากระเบิดดูยังเลี่ยมเก่าๆไงหนึ่งพันสองร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองรายการสุดท้ายครับนี่ครับ สมเด็จพิมพ์วัดเกตนะครับ นี่ เขาเรียกว่าหกชั้น หกตลอดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะแกะเลยนะครับผม พระได้มาแบบนี้ครับ นี่ฮะ พระอาจจะเนี่ยสภาพใช้มาหน่อยครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับ แล้วสวยน่ารักมาก เป็นพิมพ์วัดเกต นี่ฮะ หกชั้นอกตลอดนะครับ โอ้พระ โหง่ายจริงครับนี่ฮะ เห็นไหมครับธรรมชาติเขา นี่นะฮะดูด้านหลัง เห็นไหมครับ ผมว่าพระองค์นี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระ ซ่อมมาหรือเปล่าครับนี่ฮะ จะให้ดูครับเหมือนร่องรอยการซ่อมมาเลยครับนี่ฮะ เห็นไหม แต่เนื้อพระนี่เขาปึ๊กมากนะดูพระดูง่ายจริงครับ นี่ฮะวัดเกตครับ เห็นไหมครับ เราดูด้านหน้าครับ อือหือเนื้ออย่างเงี้ย นี่ฮะ โอ้โหคลาสสิกมาก นี่ฮะ รายการสุดท้ายนะครับ สวยงามจริงครับห้องนี้ นี่ฮะ นี่ เหมือนตุ๊บตับเลย โอ้โห ครับ เหมือนพระโดนซ่อมมานะครับนี่ฮะผมสันนิษฐานว่าเหมือนพระโดนซ่อมมา บริเวณตรงนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับแล้วก็ดูนะครับ ขึ้นสะพายไปนี่ นี่ฮะไม่ปิดบังกันนะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับนี่ฮะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการสุดท้ายขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับ เอาที่พี่ท่านใดที่ชื่นชอบกันจริงๆนะครับผม นี่ฮะองค์นี้ดูง่ายจริงๆครับวัดเกต อกตลอดนะครับ ก็นี่ฮะรายการสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดครับ สนใจหรือชื่นชอบภาพไหนนะครับก็โทรสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเก้าครับเบอร์นี้เลยฮะสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าห้าครับ นี่ฮะโจแจนพระเครื่องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ